คือเดิม
โอเค
ชัตเตอร์ไว้
มันก็แน่นอนเลยมันก็ที่สุดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต่อนะคะต่อต่อต่อมาเบิ่งเฮาเสียเบิ่งเกี่ยว
บรรยากาศตอนเช้านะคะ
บรรยากาศตอนเช้า ไหมนะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อ่า เราจะมาถ่ายตอนเช้าอีกประมาณไม่รู้ประมาณซีนหนึ่งมั้ย
ซีนสองซีน
ซีนสองซีนเก็บเก็บตก
เก็บแอปแอป
เก็บแอปแอปตั้งแต่เมื่อวาน
เก็บน่ารักชิค
เมื่อคืนก็ หนุกหนาน
นี่มีคลิปหลุด
เอาอันนั้นลงบ้างว้าย <laughs> ลืมข่าว <laughs> ขอโทษฮะ อันนี้นะคะทุกคน คอยนำเสนอแก้วกาแฟ ป๊าดอ่อนซ้อนตอนแรกว่าเสียมาแจกอยากได้ไหมคะ อยากได้ก็คงไม่ได้เพราะว่าอะไรพ่อพ่อยูมิไปไกลแล้วพ่อ พุ่น เรามีเรดาร์จับยูมินะคะยูมิอยู่นู้น ดูแก้วกาแฟก่อน สวยไหมคะแก้วแก้วอุ้มรัก แต่ว่าเราอาจจะทำอ่ามาเพื่อแจก ในการเล่นเกมเดี๋ยวในวันที่ไลฟ์อาจจะไลฟ์ พี ยู นะคะ จะจะถือว่าไลฟ์นั้นเป็นไลฟ์ใหญ่ เดี๋ยวแม่อุ้มจะดูคิวอ่าพีพีว่า พีพีว่างวันไหนแต่ไม่อยากให้น้องอ่ะลางาน ปัญหาก็คือให้น้องทำงานในในเดือนนี้ให้เต็มที่ก่อนอาจจะเป็นน้องยูไลฟ์ก่อนนะคะ อ่าแต่ของพี่พีพีนี่คือน้องอ่ะ ลางานบ่อยแล้วแม่อุ้มก็เกรงใจทีมทางทางทีมนั้นที่แบบ น้องต้องลางานเพราะว่าน้องก็รับผิดชอบอ่า เต้นให้พี่ลำไย แต่ว่าถ้าเราจะเอาคิวน้องไว้มันก็ต้องเอาทั้งวัน มันจะมาไลฟ์แค่อ่า พี่พีว่างอีกวันไหนลูกมีวันว่างไหม มีวันว่างไหมไลฟ์สดนะเนี่ย ยืนยันวันว่างให้แม่หน่อยแต่ถ้าน้องไม่ว่างก็จำเป็นนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นอยู่ อะไร อะไร
ได้อยู่บ่ซุน
ได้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 เอารวดงาม วันไหนอะไรนะ ไปส่งกี่วันไปส่งนานไหม ไม่ไปส่งทั้งวันไหม สิบสี่เรามีงานไม่เฟิร์สแต่ต้องดูคิวอยู่กี่อีก เอ้ยสิบสี่ว่างนี่เฟิร์สใช่ไหม อะไรนะ เพราะว่าจะไลฟ์พียูในต่อต่อ โอเคเดี๋ยวน้องอาจจะมีวันว่างเพราะว่าน้องลาไว้จะไปส่งพี่สาว อันนี้นะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะจะให้ทำมาแจกในไลฟ์ของพียูมันแพงค่ะแจกเยอะไม่ได้เพราะว่าดูราคาแล้วน่าจะขาขวิดนะคะ ซี อี โอ ไม่ไหวค่ะ ราคาครึ่งพันเลย <laughs> แต่ว่าเราจะทำมาเราใจ เราให้มันค้นใจใจอะเนาะ เอาเสียดมาอีกจะสามอัน <laughs> ใครที่ใครที่อ่ากดตะกร้าทันหนึ่งพันตะกร้าแรก เราจะแจกหนึ่งแก้ว บอล กูต้องกดยังไงวะพันตะกร้า <laughs> ฮะ
เหมาแม่เหมา
คือต้องเหมาเหมาค่ะวันนั้นผู้ใดอยากได้แก้วที่ระทึก เออระลึก อันนี้นะคะ สวัสดีนะคะตอนนี้พรีเซนเตอร์เขาแบบเดินมาเจอกันครึ่งทาง เอาว่าแมนนางซ้ำอุ้ย spoil เยอะแต่ว่า น้องลองไปแล้วจะบอกว่า ความโรแมนติกไม่ขาดสายค่ะเอาแต่ทำไมเราไลฟ์สดไปเราไปเจอขวดอะไรก็ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ไม่ได้ด้วย มันไม่ได้เกิดขึ้นค่ะเมื่อคืน <laughs> วัน เมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ เราแค่แอบแอบกินบเฟิร์สมันมีสามอันว่าแม่นบอกเฟิร์ส จ้าไม่ฉันถามหาแก้วน่ะมันมีสามอันไม่ใช่เหรอ
สองครับเอามาสอง
อยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ
มันอยู่บนรถครับเราเอาลงมาสองฮะ
คือมันแพงเราเลยทำมาแค่สามแต่ว่าไลฟ์พี
อันนึงเพื่อทำแตก
ฮะ อ๋อ แกใช่ไหม เดี๋ยวข้าผู้จัดการอยู่ ตบ
ยูแม่จะคานี่
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นคนอย่างนี้เหรอ บ่คุ้มดอกบ่เป็นอย่างดอก แต่ว่าอย่าตากแดดเลยเด้อ
แล้ววิตามิน
วิตามินอะไรล่ะ
ตอนเช้า
ไม่ใดๆคือนางอ่ะถ่ายละครจนจนดำหมดแล้วไง นี่แหละ
แทนที่จะขาว
เขาแทนที่จะขาวใช่ไหม ไม่ไม่ใช่เนี่ยสายฝอฝรั่งชอบ ฮะ อะไรก็ชอบนะพูดใหม่สิยืนยันในไลฟ์สดอีกที ลูกเคยน้อยข่อยมาเนี่ยเอา
วันวันนี้
เอ ไอ เขาไปเลยช่วย เอ ไอ
ยังก็ชอบกว่า
ผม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 ต้อง
บาไหมยูมิ
ผม ผมต้องวิเคราะห์แยกแยะก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไป
ไม่เป็นไรพูดได้มั่วเหมือนแม่นี่แหละ
ก็เออ ก็ฝากด้วยนะครับ กาแฟอุ้มรักนะครับผม
มาไม่ลงไป
เบาไหมบางนึงเนี่ยว่าอีหยัง
อ๋อ ที่ขายของ
เออแต่เออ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 
ที่ขายของใครเห็นว่าว่าอย่างนี้
สรุปใครเฟื่อมือว่างเด้อสนะว่าเอายุกี่คือสิถือกแดดเถอะสัว
เออเดี๋ยวแม่แม่ซีนเดียวซีนเดียวเดี๋ยวผมรีบเล่น
เหรอ สวัสดีค่ะพี่เอ็มสวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ พ่อพ่อมาเอายูมีนะพ่อมันแล่นสวนเขา บอล เก็บเด็กสีบอล เมื่อคืนนั่นหมูเหลือหลายๆพักกันได้เฮ็ดกินบ่นี่
เก็บเด็ก
วันนั้นนางนางถ่ายละครตากแดดทั้งวันค่ะกลับมาตาตัวเขียวปลึมมา คือยูเกีย จะจะเจอแดดแบบทั้งวันแบบ สัปดาห์หน้าก็น่าจะเจอทั้งวันถ้า ถ้าออกกองที่มันแบบแล้วแดดช่วงนี้นะมันร้อนมาก วันนั้นสงสารลูกมากกลับมาแบบ ตัวเขียวตัวเขียวเลยนางเดินนางตากแดดพ่อบอกตากแดดทั้งวันเลยอะ
ร้อน ร้อนจริงแม่
ไม่แล้วนางต้องใส่ใดๆคือใส่ชุดหมอลำซิ่งเดินยืนตากแดดเพราะเขาจะต้องเอาแสงจ้าไง ทั้งวันวันนั้นน้องเป็นลมอ่ะสองรอบอ่ะ คือเป็นลมเป็นลมแล้วเป็นลมอีกอ่ะ คือมันก็ไม่ได้ stand-in ไม่มีใครทำได้ไงปกติแล้วการถ่ายละครมันจะมี stand-in ได้อ่ะแต่หมอลำซิ่งมันไม่มี stand-in ได้อ่ะไม่มีใครร้องแทนได้อ่ะ แล้วนางยืนทั้งส้นสูงทั้งชุดหมอลำแล้วตากแดดอ่ะ
อืม
ลูกกลับบ้านมาเขียวหรือมาอุ้ยสู่ลูกกูทั้ง
นี่แหละที่เขาบอก พารา
เขาทนจริง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรสีทนได้
ครับเครื่องงานเครื่องงานออกมาดีครับนี่
แต่เถอะ แต่ทางทนจริงเป็นลมแล้วฟื้นสลบแล้วขึ้นมาใหม่อีกวันนั้นโดนเตะปลายคางอ่ะ แล้วหลับกลางอากาศเลยแล้วนางตื่นขึ้นมานางแบบ
อ๋อ
ไม่รู้จะทำยังไงดีเขาบอก
โอเคแม่อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องแม่เปลี่ยนมูดเปลี่ยนมูดขายของขายของต่อ
อืม
<laughs> ขายของเอา
แต่วันนี้น้องมีถ่ายไหมไม่ถ่ายค่ะเพราะว่าน้องพี่ต้องไป เขาต้องทันเครื่องนะเนี่ย เขาที่ไปภาคใต้ได้เขาเรียนอยู่ภาคใต้นะ อ่าแต่ว่า เรามา boost energy กันตอนเช้าเช้า รอเลยค่ะรออะไรพี่ยั่ว เป็นอย่างมูเจ้ากับกดเดี๋ยวนี้เข้าไปในไว้แค่แค่น่ะไม่ต้องถ่าแต่เขาดอกเห็นหน้าเขาจะซื้อสันบ่ อันนี้นั่น
เออซื้อก่อนก็ได้ครับซื้อก่อนก็ได้
<laughs> เออเนี่ยเอากด แม่แม่
ซื้อก่อนก็ได้
แม่แม่บอกฉันยังไม่พูดอะไรเลย
<laughs> ไปจมเขาแล้ว
<laughs> จมแม่แล้วเดี๋ยวฉันวีนกลับนะแก
จมเขาแล้ว
เดี๋ยวรอเลยค่ะเดี๋ยวให้ให้ให้ลูกว่างก่อนเพราะว่า คิวเขาก็แบบ พี่พีเขาอยู่พี่ลำไยเขาก็คิวแน่นนะ ลูกลาบ่อยมันก็ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าก็คือมันก็เป็นงานนั่นแหละแต่ถ้าเราขอเข้าไปก็คือเขาก็เป็นงานก็งานของเขาเหมือนกัน
ไม่แน่นธรรมดาแน่นมาก
ใช่
<laughs> วันหนึ่งสามงาน
เออนั่นแหละ
โอ้ เปียก
เมคมันนี่เข้าไว้ลูก
เหมือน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 น้องอย่างนั้นน้องเป็นลม ผมผมเป็นอยู่บนเวทีเลยไหม
นั่นบ่
<laughs> แบบยืนแบบ เออปั๊บนี่งานล่าสุดที่ว่าไปงานบ่ายสามแล้วแม่ เราเราขึ้นประมาณสี่โมง
แดดบ่
จังสี่เลยเป็นแบบโอ้โห
แล้ว
เปียกยันกางเกงเปียกยันถุงเท้าอะ
แล้ว แต่ใครอยู่หรอใครอยู่ผู้ตากแดดว่าเขียวอันนั้น อันซุ่มมันเขียวแล้วซุ่มย่านตาก
แต่แต่แต่มันแต่มันไม่ได้ทั้งวันไงแต่มันมันใส่แห้งอะมันแบบว่ามันใส่แห้งไปกับแดดอะมันก็โอ้แบบ
ใช่ไหม เออเออเออใช่
พักพักครึ่งดมยาปุ๊บใส่ตอน อีกเพลงนึงมาต่อกลับมาดมยาไปต่อ
เออ
ขึ้นรถรับเลยวันนี้ไปงานสองรับแบบ
ก็ถึงว่าแบบแข็งแรงมากอยู่
แบบ
ก็ถือว่าโอเคมากมาก
ให้ผมบอกหอมตั้งไหนนะ
แม่ถามพี่พีพีให้หน่อยค่ะ
ทางไหนอีกเดีย ไม่เหรอ
อ๋อก็ไปถามเขาเองสิตัวเนาะ <laughs>
มันเป็นเสื้อแบบอะไรอยู่มันเป็น ฟองฟองเออเป็นป้อมเลย
น่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
ยุกีมุมพุ่นเขาห้มไว้ก็ละ
นี่นะ ที่เสื้อนะที่เอาเสื้อมาแล้วเออเป็นป้อมเลย
เดี๋ยวถ้า
เป็นงานสอง
แต่ว่ายูเกียว่าง
เหนียว
ตอนแรกคิวละครเด้มืออื่นมือเฮือ บัดนี้ละครที่ไปเอาวันที่เท่าไหร่บับ่ท่านแน่ใจ
อืมอยู่กันเนาะ
รอเบิ่งคิวละครว่าระหว่างเจ็ดกับแปดน่ะเขาสิเขาสิเลือกเอามือใด เอาเสื้อคลุมก่อนไหมลูก เอาของแม่ปะ เวลานั้นมันจะได้แบบเอาก่อนไหม เอออ่ะอ่ะจะสอดให้เลย ไม่ได้แล้วทุกมันเป็นความหวังของหมู่บ้าน
คือว่าเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มารอบสองเช้านี้บ้านพี่ฝนตกหนักเลยเอาสมุทรปราการนั่นบ่
โอ้ตากผ้าไว้กรุงเทพตกมาครับ
ฝนฝน กรุงเทพตกบ่ ขี่รถไปเบิ้งอันบ้านพี่ๆให้แน่อยู่อันเพิ่มสิน
คุณบอก
หลังสุด
บอกพี่กันเขาพ่อ
อยู่ใส่ก่อนพี่มานี่ตอบคำถามก่อนนี่
อินเทอร์อินเทอร์
อินเทอร์นิตี้ป่ะ
ไอ้ใหม่ครับ
สายไหมเพิ่มสิน
เขาเขาเอื้อนว่าอย่างเนี้ย
มันสุขาภิบาลห้าไหมถนนสุขาภิบาลห้า
ที่บ้าน ไปบอกนะครับขั้นไปเบิ้งก็ฝากเก็บสุดให้ผมนะ
นู่นค่ะ
คือสิบ่ได้กลับไปเก็บเลยเบิ้งช่วงนี้ไปสนามบินเลยเนี่ย
แต่งกระเป๋าไว้ไปสนุก
แจ้งหน่อยแล้วครับแต่มัน ผม อืม ไปสภาพนั้น
อือมือเจ้าก็ได้ฟินขากนอบ่หลับบ่นอน มันมีหลายอีกกว่านั้นอีกบ่บอกบ่ปล่อยออก บุย
อืม
ต้องเข้ามาตามสั่งกาแฟแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ายอดถ้ายอดได้วันนี้อาจจะปล่อยมีฉากเด็ดกว่านั้นอีก เขาไม่อยากพาก เขาไม่ได้ทายเบ็ด
ค่อยว่าอยากพาไปทายบัตรท่าน
ก่อยข้าต้องหัวพี่เสือกับพี่ตัว
อาจจะผม
ใดๆคือเขาไม่สนใจเขาขายกันนะเมื่อคืนเนี่ยหยอกกันแต่กับสองคนนั้น อุ้มข้าตะมวนกับเด็กหน่อยสมมุตินั่น ก็เลยจะอาศัย ยวนอยู่นานนี่แหละเป็นเป็นความหวังของหมู่บ้านเพราะนางมือไวมาก น้องมาเข่าพร้อมกันก็ได้มาลูกมา สายไหมไม่ตกค่ะโอเค
อืม
รับทราบเปลี่ยน
ไม่ เอ่อ
บ่คิดแต่ง่ายหรือจะอยู่หันบ่
อยากกินต้มอึ่งอยากกินลาบแห้ง
โอเค ไม่อุ้มนะ
ร้อนกันไหมครับทุกคน
พ่อแบบนี้ใจ
ร้อนจ้า
โอ้
ฟู
ไม่เหลือ
ย
พัดลมตัวนี้มันไม่ค่อยแรง
ถ้าถ้าเกิดตอบว่าไม่มันก็จะดาราพวกเนาะจะแบบแม่ครับไม่ร้อนครับตีนะไม่อยู่ดารา
เราเป็นดาราแล้วก็ตอบอย่างนั้นแหละ
เออแบบใช่ครับไม่ครับเย็น
ไม่ร้อนเนาะอืมใช่ใช่ใช่ไม่ร้อนเลยครับทุกคนครับ
อากาศดีครับเป็นสบายครับ ได้ใจเลย
อืม
อันนี้คือ
ตับแตกเลย
พัดความไอหนาวเข้าหน้าครับ
ปล่อย เอ็ม วีทางช่องไหนคะ
ปล่อยให้
บอกสิคะ
ทางช่องไฮทองคำเรคคอร์ดครับผม
โอเคค่ะ
ช่องสามหมอค่ะ
สามหมอ
ช่องสามหมอรอแฟน
ก็จะไปอันปล่อยไก่แต่ซองสามหมอ ปล่อยที่ช่องเม็กนะครับทุกคน
เมกอภิสิทธิ์
ไม่ช่องเม็กอันนี้แหมฝั่ง
เอา อู้
ต้องบอก
ลาวแหม
เข้าใจผิด
ข้ามไปลาว คอยน้องที่ช่องเม็ก
กูงง งงกับทีมนี้
ไปเรื่อยอ่ะ
อมหัก
คอนเสิร์ตกลุ่มปิดของ พี ยู ต้องมาแล้วมาแล้วค่ะซื้อคิวไว้แล้วด้วยวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนค่ะเพราะว่า พี พี ยังไงก็ไม่ได้ไปแน่นอนยี่สิบเก้ามิถุนา ก็ต้องไปกลุ่มปิดแล้วตกลงก็คือน้องเตรียมงานแล้วนะคะในแบบ
ติโครง
ตืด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 ไว้หมดแล้ว
จริงๆท่านี้เคย
มันต้องแบบทราย
จริงๆท่าท่าที่เล่นอันนี้เคยที่แม่ส่งมาผมเคยเล่นผมเคยทำนะ
แค่นั้นแหละ เออถ้ายูกิไม่ได้พีก็แบบควงแบบ <laughs> โยน
ยื่นครุงไปนู่นเลย
อุ้ย
พี่เขียนน่าจะไว้แต่หนูอะ
ลำบาก ไหว
สภาพ
อัตโนมือ
ไหว
เออ
ไม่งั้นก็ให้ stand-in แบบพี่บอล
ก่อนอยู่ดีๆให้มาเต้น
วอร์มรอวอร์ม
พระนางเอมีจะมีน่าจะมีสองรุ่นเนาะค่ะคู่ตุ้มอุ้มอีกเดี๋ยวมาขากันตีตุ้มกับอุ้มนะ บอกกับพ่อถือกันพ่อแห้งอยู่นั่งรถหนารถกับพ่อสิ กัดย่ำหัวกันอยู่ค่ะไม่เอาค่ะเห็นหน้ากันก็ยิงแค้วใส่กันแล้วค่ะ
ทำทำแบรนด์อันนี้ออกมาอีกนะ
อะไรอีกอะไรอีกลูก
แบรนด์แบรนด์นวม แบรนด์นวมแบรนด์แบบตุ้มตุ้มอุ้ม
เป็นอย่างเดียวนี้
เลิศลูกเคยข่อยคิดเลิศบ่เจ้าว่า
เป็นอะไร เป็นแบบ
แล้วหนูจะเป็นกรรมการเหรอ
ไม่ไม่ทำทำแบรนด์
อุ้ยลืม
สนับ สนับนวมออกมาแม่
บ่เลิศเลยยูเกียสัว
ใช่
อืมโอ้ย
ฉาย ฉายไล่สดไป อุ้ยคุณนี่แม่นม แม่บอล
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่บอลค่ะ เป็นแม่นมที่ดีมากค่ะ ทุกคน บอลอยู่นานกับเฟิร์สอ่ะมีตังสะสมอยู่ในบ้านพียูเยอะ เราจะให้เขาเลี้ยงข้าววันนี้
ใช่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวครับเหมือนเมื่อวานนะครับก๋วยเตี๋ยว
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวแม่เลี้ยงนะที่เราเท่าที่จำได้
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวครับ
เอายังไงดี แต่แม่เอาเอาส่วนของพียูนะ
ครับ
เลี้ยงเมื่อวาน เพราะว่า
เอ้ยของพียูเขาสุดยอดอยู่แล้วระดับนี้
เออเขามีสะสมอ่ะแม่แม่เดี๋ยวค่อยบอกมาว่าในบ้านน่ะเงินสะสมของลูกๆแม่จะเอาไว้เป็นมาลัยวันที่เขาเจอกันวันไหนเอาไว้วันที่เขาไลฟ์อ่า ไลฟ์กดตะกร้ารัวๆไหม ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านที่เอ็นดูลูกๆ
ใช่หมดเนอะ
และเอ็นดู อ่า creator ของเรา
ครับ
creator แต่ว่าบอลน่ะเก่งมากในการทำคลิปลงทุกๆอย่าง
ผมเน้นเร็วครับ
ไม่สะสม คือว่า
ใช่บอลมือไวมาก
<laughs> เร็วเรียว
ตาตาเร็วมาก
แต่ก็ไม่ทัน เพื่อนขาดนะแม่
อะไรก็ไม่รู้อันนี้
ช็อตเด็ด
อันนี้จิกแต่แบบนู่นนี่นั่น
ๆไป
ไปไปไทย
รับโอ้โห
มา
เออ
รับจริง
เออไปอีหลาไป หลาคำแพงไป
โอ้เกินมันแต่หักเนาะถ้าแม่นข่อยถือกันหลาคำแพงนี่ข่อยก็โตร้อยไปละ
หลาก็แม่ หลาก็แพง
ทำไมเหรอเธอมีปัญหาอะไร
คนบ้าคนบ้าเอ้ย
เธอมีปัญหาอะไร มันเป็นยังไงเล่ามาสิ
ฉันง่วงอ่ะ
มีปัญหาอะไรกับใคร
พี่ฟ้า พี่นี้
บอลทำอะไรเฟิร์สเมื่อคืน
อะไรนะแม่ ฮะ
ทำอะไรเมื่อคืนทำไม
ถ้ามีอ่ะ
เฟิร์สมันทำหน้าอย่างเงี้ย
เพราะอันห่อทองอาบน้ำนอนป๊อกเพราะว่า
สู่ผู้ใดปล่อยบักฟ้ามาสู่อยู่ฟ้าไม่ได้มา
นอก
ฟ้ามาหาแม่ เอามา
อะไรของงาน
ลูกฉันอยู่นี่เบิด
พ่อละเออเอามันสิไปเขา
มันนี่ไปหาพี่กีเด้ น้อง ฟ้าครับฟ้าครับ ฟ้าครับ
เบิร์ดโตไม่ไปจู
นี่แหละของดีของหมู่บ้านอย่ามาว่าลูกชายฉันนะ ในหลายบักฟ้าอะไรจะได้บวชให้แม่น่ะนะ
เออ
แต่มามามีลูกผู้ชายเนาะ นี่แหละกูเห็นแววแล้ว
รับบวชเลยเออ
เออ
โกนหัว
เออหลายขึ้นรอแท้ รูปหล่อ นั่น
แม่แม่
โอเค
ฟังเราคุณ
โอเคเดี๋ยวนะคะขออนุญาตลาไลฟ์นะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเขาจะทำงานกันเผื่อเราจะแบบไปส่องเห็นเขาแบบว่าเป็นแบบ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ในเอ็ม
ไม่เซอร์ไพรส์นะคะเอาไว้แบบ
วี